ศึก Kendrick Lamar ปะทะ Drake เดือดต่อเนื่อง Matty Healy รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเพลงของ Taylor Swift ส่องลุคศิลปินดังร่วมงาน Met Gala ปี 2024 ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ทีเดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ ศึก Kendrick Lamar ปะทะ Drake เดือดต่อเนื่อง คงจะยาวแล้วล่ะครับสำหรับสงครามฮิปฮอประหว่าง Kendrick Lamar และ Drake ครับเพราะหลายๆคนที่เกี่ยวข้องเริ่มจะ fade กันไปหมดแล้วครับแต่ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยยังคงปล่อยเพลง diss กันไปกันมาอย่างต่อเนื่องครับล่าสุด Kendrick Lamar ที่เงียบไปหลายวันนะครับจน Drake ออกมาตามถามหาเนี่ยแถมแซวว่า Kendrick Lamar อาจจะกลัวกระแส Taylor Swift กลบก็เลยหายไปแบบนั้นครับแต่ตอนนี้ Kendrick Lamar ปล่อยของชุดใหญ่เลยครับพร้อมกับปล่อย diss track ออกมาติดต่อกันหลาย track เริ่มต้นด้วย diss track ความยาว 6 นาทีอย่าง euphoria ครับที่ Kendrick Lamar มุ่งเป้าตรงประเด็นกล่าวหาเรื่องการทำหน้าที่พ่อของ Drake ครับ
They turn into nuns, then hop online like pray for my city. He faking for likes and digital hugs. His daddy a killer, he wanna be Junior. They must have forgot the
แต่ Kendrick Lamar ก็ไม่จบแค่นั้นครับ 3 วันหลังจากปล่อยเพลง euphoria ออกมา เขาก็ปล่อยเพลง 6 16 in LA ออกมาอีกเพลงครับ ชื่อว่า track นั้นนะครับเป็นการอ้างอิงถึงผลงานเก่าๆของ Drake ครับ เพลงดังกล่าวล้อเลียนเรื่องผลงานเก่าครับ กล่าวหาว่า Drake ใช้ Ghost Writer ในการเขียนเพลง และล้อเลียนเรื่องที่ Drake ชอบเรียกร้องความสนใจจากโลกออนไลน์ครับ
Off-white Sunseeker at the marina. Fuck a phantom, I like to buy yachts when I get the fever. Wine cooler, spill on my white t-shirt, the sightseer.
โดนไป 2 เพลงติดแบบนี้นะครับ Drake ก็เลยขอสวนกลับครับ ด้วยเพลงที่มีชื่อว่า Family Matters โดยเปรียบเทียบ Kendrick Lamar และภรรยาเป็น Bobby Brown และ Whitney Houston ครับล้อเลียน Kendrick Lamar ว่าเป็นพระเมสสิอาผิวดำ
Kendrick just opened his mouth. Someone go hand him a Grammy right now. Where's your uncle at? 'Cause I wanna talk to the man of the house.
แต่หลังจากนั้นชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ Kendrick Lamar ก็ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Meet the Grahams สวนกลับไปครับ คราวนี้เล่นแรงด้วยเรื่องข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศของ Drake ครับ
And even if it don't benefit your goals, do some push-ups, get some discipline. Don't cut them corners like your daddy.
หลังปล่อย Meet the Grahams แค่ 36 ชั่วโมง Kendrick Lamar ก็ปล่อยเพลง Not Like Us มาอีกเพลงครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube อย่างเป็นทางการของตัวเองครับ ตอกย้ำเรื่องราวพฤติกรรมอื้อฉาวทางเพศของ Drake ที่ออกอาการเป็นพวกชอบเด็กครับ
They not like us. They not like us. They not like us.
เพลงดังกล่าวทำให้มีประเด็นจนถึงขั้นที่ Security Guard ของ Drake ถูกยิงเลยทีเดียวครับ เนื่องจากปกเพลง Not Like Us เป็นรูปที่อยู่แมนชั่นของ Drake ในโตรอนโตครับ ส่วน Drake เองนะครับก็ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า The Heart Part 6 ออกมาครับ เพื่อแก้ตัวข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าตัวเป็นพวกชอบเด็ก หรือว่าเป็นพวก pedophile ครับ พร้อมกับในขณะเดียวกันครับ เพลงเดียวกันเนี่ย Drake ก็กล่าวหาว่า Kendrick Lamar ชอบพูดเรื่องนี้เพราะสงสัยว่าตัวเองโดนล่วงละเมิดมาตั้งแต่เด็กครับ โดยชื่อเพลง The Heart Part 6 นะครับก็เป็นการล้อเลียนมาจากชื่อเพลงของ Kendrick Lamar อีกทีครับ
Pics of the child. Speaking of anything with a child, let's get to that now. This Epstein angle was the shit I expected.
มาจนถึงตอนนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงตรงไหนครับ แต่ที่แน่ๆก็คือสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วแหละครับว่า Kendrick Lamar แล้วก็ Drake เนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากันจริงๆครับ และตอนนี้กลายเป็นแขวะกันไปแขวะกันมาอย่างจริงจังไม่ได้ทำเอามันอีกแล้วครับ
One record where you say you got molested. Oh, fuck.
Matty Healy รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเพลงของ Taylor Swift เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ หลังจาก Taylor Swift ปล่อยอัลบั้ม The Tortured Poets Department ออกมานะครับ ก็มีปาปารัสซี่ไปถาม Matty Healy ครับว่ารู้สึกอย่างไรกับผลงานชุดนี้ ซึ่ง Matty Healy ก็ตอบแบบปัดๆว่ายังไม่ได้ฟังแต่เชื่อว่าน่าจะออกมาดีแน่ๆ แต่แล้วก็มีรายงานล่าสุดจากวงในครับ ที่เปิดเผยว่า Matty Healy รู้สึกอึดอัดครับ หลังจากที่ตัวเองกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่ Taylor Swift จะเขียนเพลงถึงเขาในอัลบั้มชุดใหม่ครับและตอนนี้เขาเองก็ move on ไปคบกับผู้หญิงคนใหม่แล้วครับ
Were you sent by someone who wanted me dead?
แฟนๆ เชื่อว่าเพลงในอัลบั้ม The Tortured Poets Department ของ Taylor Swift นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรักช่วงสั้นๆ กับ Matty Healy ครับ อย่างในเพลง The Smallest Man Who Ever Lived และเพลง But Daddy I Love Him
Now I'm running with my dress unbuttoned, screaming, but daddy, I love him. I'm having his
และล่าสุดมีคนใกล้ตัวบอกนะครับว่า Matty Healy ได้ฟังผลงานเพลงชุดนี้แล้วครับ และเจ้าตัวรู้สึกโล่งพอสมควรครับ เพราะเนื้อหาที่พูดถึงเกี่ยวกับเขาไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็ยังมีการเปิดเผยว่าครอบครัวของ Matty Healy ค่อนข้างเป็นกังวลพอสมควรครับว่าเพลงของ Taylor Swift จะทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆครับ และยังบอกว่า Matty Healy ไม่ต้องการจะเป็นผู้ร้ายในสายตาของเหล่า Swiftie อีกด้วยครับ
Woven braid growing up.
ในขณะเดียวกันนะครับ อดีตคนรักอีกคนหนึ่งของ Taylor Swift อย่าง Joe Alwyn รู้สึกตรงข้ามกับ Matty Healy เลยครับ โดยตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่า Joe Alwyn เนี่ยจะโดนจัดเต็มนะครับ เพราะทั้งคู่คบกันนานพอสมควรครับ แล้วก็เลิกกันหมาดๆครับ แต่ล่าสุดคนวงในบอกว่า Joe Alwyn move on จากความสัมพันธ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ โดยปัจจุบันนะครับ Joe Alwyn เริ่มออกเดทและเน้นการทำงานเป็นหลักครับ โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวอึดอัดกับการถูกจับตามองในการคบกับ Taylor Swift มาโดยตลอดครับ และรู้สึกว่าความรักครั้งนั้นเนี่ยไม่ work แน่ๆเพราะตัวเองไม่เคยสบายใจเมื่ออยู่ภายใต้แสงสปอตไลท์ของสื่อจากทั้งวงการเลยครับ อีกคนหนึ่งที่ถูกพาดพิงแต่เป็นในแง่ดีก็คือ Charlie Puth ครับที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งกันมาก่อน แต่อยู่ๆ Taylor Swift ก็เขียนเนื้อเพลงท่อนหนึ่งใน The Tortured Poets Department ว่า Charlie Puth น่าจะดังกว่านี้
You smoked, then ate 7 bars of chocolate. We declare Charlie Puth should be a bigger artist. I scratch.
ซึ่งตัวของ Charlie Puth แกรอประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับก่อนจะออกมาแสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการครับ Charlie Puth ไม่ได้พูดชัดๆนะครับแต่บอกเป็นนัยๆว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตัวเองตัดสินใจปล่อยเพลงใหม่ของตัวเองออกมาบ้างครับและบอกว่าเขียนเพลงฮีโร่เอาไว้นานแล้วโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตอนไหนแต่มีสัญญาณมาจากใครบางคนครับที่ทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะปล่อยเพลงนี้ได้แล้วและอยากจะขอบคุณไปถึงใครบางคนที่คุณก็น่าจะรู้ว่าใครซึ่งนั่นก็หมายถึง Taylor Swift นั่นเองครับ Charlie Puth เคยชื่นชม Taylor Swift และบอกว่าติดตามผลงานมานานนะครับแต่แฟนๆเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีเหตุผลมากกว่านั้นครับและเหตุผลก็อยู่ที่ Taylor Swift เองเนี่ยเขียนเพลงถึง Charlie Puth อาจจะมาจากการที่ Matty Healy เคยพูดชื่นชม Charlie Puth มาก่อนนะครับว่าเป็นคนที่เจ๋งมากๆและเขียนเพลงดีมากๆด้วยด้วยเหตุนี้นะครับหลายคนก็เลยเชื่อว่า The Tortured Poets Department น่าจะเป็นงานที่ Taylor Swift เขียนถึง Matty Healy นั่นเองครับ ส่องลุคศิลปินดังร่วมงาน Met Gala ปี 2024 วันจันทร์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของวงการแฟชั่นไปแล้วครับเพราะเป็นประจำทุกปีนะครับจะมีการจัดงาน Met Gala อีเวนต์การกุศลที่คนดังจากหลายๆวงการจะมาร่วมเดินพรมแดงเพื่อโชว์แฟชั่นสุดแนวในทุกๆปีครับซึ่ง Met Gala ปีนี้มาในธีม Sleeping Beauties Reawakening Fashion ที่มีชุดหายากถึง 250 ชิ้นจากคอลเลกชันแบรนด์ดังและดีไซเนอร์ชื่อดังมากมายครับที่เน้นตกแต่งแล้วก็ออกแบบด้วยดอกไม้ต่างๆซึ่งหลายๆชุดเป็นแฟชั่นที่ใส่ได้จริงนะครับในขณะที่อีกหลายๆชุดก็เป็นแฟชั่นแนวหลุดโลกแฟนตาซีครับส่วน dress code ของผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะครับจะเป็นธีม Garden of Time โดยมีศิลปินดังอย่าง Bad Bunny และ Jennifer Lopez นะครับทำหน้าที่ประธานร่วมของงานครับ ซึ่งนอกจากดาราคนดังจากแวดวงต่างๆแล้วนะครับเหล่าศิลปินเพลงก็คืออีกหนึ่งดาวเด่นของงานในทุกๆปีครับไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ผิวขาวแจ็คฮาโลที่มาในชุดสูทสีเทาของแจ็คที่เคยใส่ไปในงานแกรมมี่อวอร์ดครับส่วนริต้าโอราก็มาพร้อมกับคอนเซปต์นางไม้จากป่าเข้ากับธีมได้อย่างลงตัวด้วยชุด bodysuit กับเชือกหลากหลายสีสันครับลิซโซสวมชุดรัดรูปที่สั่งทำพิเศษพร้อมกับชายกระโปรงและเครื่องประดับศีรษะที่บานสะพรั่งครับชากิร่ามาร่วมงานด้วยสีแดงซึ่งเป็นสีประจำตัวสาวสุดฮอตแห่งยุคอย่างซาบรีนาคาร์เพนเตอร์มาในชุดสีดำครับแถมด้วยลุค after party เป็นมินิเดรสประดับด้วยดอกไม้จนหลายคนแซวว่าน่าจะใส่ไปเดินพรมแดงมากกว่ากลุ่มเด็กหลงจากเคป๊อปอย่าง Stray Kids นะครับมาในสูทเรืองแสงเน้นโทนสีฟ้าขาวและสีแดงครับส่วนประธานร่วมอย่างเจนนิเฟอร์โลเปสนะครับดูหรูหราด้วยชุดคลุมที่ดูหรูหราอลังการครับคามิล่าคาเบโล มาในชุดเดรสสีส้มเมทัลลิกไคลี่มิโนกกลายเป็นนางฟ้าแห่งน้ำด้วยชุดสะท้อนคลื่นและฟองของทะเลสาบกับผมเปียกๆ และริมฝีปากสีแดงสดนิกกี้มินาชมาในธีม Garden of Time ครับด้วยชุดมินิเดรสประดับด้วยดอกไม้ 3 มิติครับคาร์ดี้บีมาในชุดดอกรักเร่สีดำทรอยซีวานมาในชุดสูทคัตเอาท์แซมสมิธมาพร้อมกับแฟนหนุ่มคริสเตียนโคเวนในชุดสูทสีดำขาว และอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นสุดๆ ก็คือเจนนี่คิมหรือว่าเจนนี่แบล็คพิงครับที่มาในเดรสทรงคัตเอาท์ที่ทั้งหรูและเซ็กซี่ไปพร้อมๆกันครับ อีกหนึ่งดาวเด่นก็คือไทล่าเจ้าของเพลง Water แต่คราวนี้เธอมาในชุดทรายครับประกอบกับคอนเซปต์นาฬิกาทรายที่ทำมาจากทรายจริงๆครับอารีนาแกรนเดก็มาในคอนเซปต์ Mother of Pearl ครับในชุดสีขาวมุกเรียบหรูของเธอแถมยังเป็นการปรากฏตัวใน Met Gala ในรอบ 6 ปีอีกด้วยครับและกลับมาทั้งทีก็ไม่ได้มาเดินโชว์อย่างเดียวนะครับตัวของอารีนาแกรนเดยังได้ขึ้นโชว์สุดพิเศษในงานนี้อีกด้วยครับและอีกหนึ่งคนนะครับที่เพิ่งจะกลับมาร่วมงาน Met Gala ในปีนี้ก็คือเดมิโลวาโตครับหลังจากที่เธอเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการไปร่วมงานในปีแรกครับคราวนี้ถือเป็นการกลับมาในรอบ 8 ปีของเดมิโลวาโตใน Met Gala ครับโดจาแคทกลายร่างเป็นไซเรนครับด้วยชุดสีขาว see-through ที่ดูเปียกโชก จับคู่กับการแต่งหน้าเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่ครับลิวนัสเอ็กซ์โดดเด่นไปในชุด bodysuit สีครีมสุดโฉบเฉี่ยวครับในขณะที่ดัวลิปาสวมกระโปรงแม็กซี่เอวต่ำมาพร้อมกับเสื้อคลุมที่ดูเหมือนกับดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานครับส่วนแบดบันนี่นะครับกลายเป็นดาวเด่นของฝ่ายชายครับด้วยสูทสีดำกับหมวกทรงเก๋ครับและแว่นตาทรงเหลี่ยม ในขณะที่ลานาเดลเรเธอมาในภาพของตัวแทนของเทพธิดาแห่งป่าไม้ครับที่หลายคนบอกว่ามีเพียงแค่ลานาเดลเรเท่านั้นครับที่สามารถทำให้เครื่องประดับศีรษะที่เต็มไปด้วยกิ่งก้านดูดีได้ขนาดนี้ครับแต่หนึ่งคนที่โดดเด่นสุดๆในงานนะครับก็คือเซนดายาครับที่เดินพรมแดง2รอบด้วย2ลุคครับผสมผสานระหว่างโลกและน้ำเต็มไปด้วยความเย้ายวนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปินเยอรมันในรูปแบบของแฟนตาซีที่มืดมนครับ ในขณะที่เราเห็นซูเปอร์สตาร์หลาย ๆ ท่านปรากฏตัวใน Met Gala ในปีนี้ด้วยหลากหลายสไตล์นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม Met Gala ปี 2024 ในปีนี้ก็ยังขาดศิลปินระดับตัวแม่ไปหลาย ๆ คนครับ ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift ที่ไม่ได้ร่วมงานใน Met Gala มาแล้วถึง 8 ปีครับ แต่ที่ตลกก็คงจะเป็น Katy Perry และ Rihanna ครับที่ไม่ได้มาร่วมงาน แต่กลับมีภาพ AI เดินพรมแดงที่ Met Gala ปี 2024 จนมีคนแชร์ภาพของ Katy Perry และ Rihanna มากกว่าหลาย ๆ คนที่ไปร่วมงานจริง ๆ ด้วยซ้ำไปครับและศิลปินชายอีกคนครับที่มักจะโดดเด่นเรื่องชุดที่ใส่มาในงานก็คือจาเล็ตเลโต้ครับที่ปีนี้พลาดการมาร่วมงาน Met Gala อย่างน่าเสียดายครับเนื่องจากติดทัวร์อยู่กับวง 30 Seconds to Mars และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไปนะครับ